สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งใน Rainbow in the Sky เช่นเคยนะคะ และตอนนี้รุ้งก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ Mount Rushmore ที่รัฐ South Dakota ค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งนี้นะคะ ถือเป็นอุทยานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยละค่ะ เดี๋ยวรุ้งจะพาทุกคนชมบรรยากาศของอุทยานแห่งนี้กันนะคะ ตามรุ้งไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ลุงคิดว่าเกือบทุกรัฐของอเมริกานะคะ ไม่บังคับใส่หน้ากากสำหรับผู้ที่รับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วค่ะ จึงจะเห็นว่าทุกคนแทบจะไม่ใส่หน้ากากกันเลย สำหรับอุทยานแห่งชาติ Mount Rushmore นะคะ ได้เริ่มต้นก่อสร้างในปี 1927 ค่ะ โดยมีกัสซัมบ็อกลัมเป็นผู้ออกแบบแล้วก็เริ่มต้นการแกะสลักค่ะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 14 ปีพร้อมด้วยแรงงานกว่า 400 คน จึงสำเร็จออกมาเป็นรูปลักษณ์ที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ ซึ่งขั้นตอนในการก่อสร้างนะคะ 90% เป็นการใช้ระเบิด แล้วก็อีก 10% เป็นการใช้แรงงานมือค่ะ ทั้ง 4 ท่านที่เราเห็นนะคะ ก็คือประธานาธิบดีที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากต่อประเทศอเมริกาค่ะ เดี๋ยวรุ้งจะไล่ลำดับจากซ้ายไปขวานะคะ ซ้ายสุดจะเป็นจอร์จวอชิงตัน ถัดมาจะเป็นโทมัสเจฟเฟอร์สัน แล้วก็เธียดอร์โรสเวลล์ ขวาสุดจะเป็น เอบราฮัมลินคอล์นค่ะ ซึ่งถ้าใครได้อ่านประวัติศาสตร์ของอเมริกานะคะ ก็จะมีกล่าวถึงทั้ง 4 ท่านในแบบข้อสอบของการสมัครเป็น citizen ด้วยค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะ มีนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมอุทยานแห่งนี้นะคะ ปีละไม่น้อยกว่า 3 ล้านคนกันเลยทีเดียวค่ะ
See the Thai flag anywhere? Oh, this is just states.
ธงที่เราเห็นเหล่านี้นะคะ ก็เป็นธงประจำแต่ละรัฐที่อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอเมริกาค่ะ เดี๋ยวรุ้งจะพาทุกคนลงไปดูพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงขั้นตอนการก่อสร้างของที่นี่กันค่ะ และนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติ Mount Rushmore ค่ะ เป็นอะไรที่มีความมหัศจรรย์และมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ และตอนนี้ลุงก็กำลังออกเดินทางไปยัง Custer State Park ค่ะ ซึ่งญาติของเดวิดบอกว่าที่นั่นนะคะ มีฝูงลาที่เราสามารถให้อาหารได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารฝูงลากันค่ะ
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I c'est la vie?
อันนี้ลานะคะทุกคน ลุงเอาแครอทมาให้ลา แต่มันไม่กินให้ลุงอ่ะ ดูตัวนี้นะ ตัวนี้แบบนอนสบายมาก ดู ลุงแทบจะยัดปากมันเลยนะ มันก็ไม่กินนะ ดู ดู อ๋อ สงสัยมันอิ่มละ
Is that one laying down okay?
Yeah.
Oh, he's just chilling out.
Oh, he doesn't eat carrot. ดูสิคะ
Walk around that way and you can see if you can pet the...
It's eating milk.
Oh,
ดูมันกำลังกินนมแม่
now's not a good time to...
Yeah. You want some? ดูมันจะกินอีกไหม สงสัยไอ้พวกตัวเล็กๆอะมันไม่รู้จักแครอทอะดูมันไม่กินให้ลุงเลยมาถ่ายรูปกันหน่อยสิอ่ะตัวนี้กิน ตัวใหญ่อะมันกิน แต่ตัวเล็กก็มันไม่กินให้ลุงเลยดูนะคะแม่มัน น่าจะแม่มันแหละอร่อยใช่ไหมล่ะ Honey, can you take my picture with the little one?
Yeah.
I know that the little one that don't know carrot,
No.
that no milk.
Yeah.
ค่ะ และนั่นก็คือทริปทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมงกว่าๆค่ะ6โมงนิดๆ เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปยังที่จอดรถของเราค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูคลิปสำหรับวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why. I should be so lonely.